โอเค สวัสดีครับ วันนี้มากับ Gundam Breaker สาม อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับอะไรหลาย ๆ อย่างในเกมเนาะ อ่า อย่างแรก อย่างแรกที่จะอธิบายคือ อาร์ เอส ดี มันจะเป็นตัวที่ช่วยเราในการลงด่านแต่ละด่านนะฮะ ซึ่งแรกเริ่มมันจะให้ตัวนี้มาในกันดั้ม นอกนั้นถ้าเราเล่นผ่านไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ เอส ดี ปลดล็อกมาเรื่อยๆฮะ ซึ่ง เอส ดี พวกนี้นอกจากช่วยเราสู้แล้วมันยังมี เอส ดี Module เนี่ย เราสามารถเซตเป็น buff ให้กับของเราได้ ให้กับเราได้ในในตอนลงด่านนะ แต่ต้องเอา เอส ดี ลงไปด้วยนะ อันแรกเนี่ยเป็น Attack ก็คือ Attack Support จะเพิ่ม ดี พี เอส ของในปาร์ตี้เราทั้งหมด อ่า เพิ่ม Attack ให้ เอส ดี จะเป็นตัว buff เพิ่ม Attack ให้ฮะ Recovery อันนี้ก็จะเป็นแบบประมาณว่าเอาเวลาเวลาเติมเลือดหรืออะไรเนี่ย จะเติมจะเติมมากขึ้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ๋อ in case recovery ability อ๋อ ทำให้ ability ในการฟื้นฟูทุกอย่างเพิ่มขึ้น burst mode เอ้ย burst support อันนี้จะทำให้หลอด burst เราเพิ่มขึ้น อ่า analysis analyze weak point ประมาณ อันนี้น่าจะประมาณว่าตี ตีติดคลิบ่อยขึ้นว่างั้น อ่าแต่ที่สำคัญเนี่ยจะมีอันนี้ครับสำหรับอ่า high speed learning จะทำให้สามารถเราทำให้เราสามารถเรียนพวกท่า อี เอ็กซ์ ต่างๆเนี่ยเร็วขึ้น จากที่ปกติเราเราใช้ใช้ในการลงด่านเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายเพิ่มทีหลังแล้วกันฮะอ่า treasure hunting อันนี้จะเป็นทำให้เราโอกาสได้ชิ้นส่วนมากขึ้นนะ ส่วน high speed learning เนี่ย มันจะอ่าอธิบายตรงนี้ดีกว่าเนาะอ่านี่ อี เอ็กซ์ พวกท่า อี เอ็กซ์ เนี่ย เนี่ย มันจะเห็น skill เอ่อหลอด skill ข้างบนนี้ฮะอ่า Proficient Proficient อ่า เอ้ย ช่างมันเถอะ เนี่ยหลอด skill พวกนี้คือ อันเนี้ยที่ยังใส่ไม่ได้เนี่ย คือมันยังเป็น ผมยังไม่ได้เรียนไง อ่า แต่ถ้าเรียนเต็มแล้วเนี่ยมันจะเป็นอันนี้ เนี่ยมันจะเป็นดาวครับ คือถ้าใช้ถ้าเราไม่เอา เอส ดี ที่ที่ติด High Speed Learning มาเนี่ย เวลาเรียนเวลาจะเราจะไปฝึก skill เนี่ยมันจะขึ้นช้า เพราะฉะนั้นถ้าถ้าแต่ถ้าใส่ เอส ดี เนี่ย บาง skill ถ้าถ้าคุณทำ full option จริงๆนะ อย่างพวก R E X เนี่ย ถ้าใส่ R E X full นะ ลงด่านระดับ New Type แค่สองรอบใช้ อี เอ็กซ์ รัวๆ มันก็ ก็เต็มแล้วฮะ พวกค่า อี เอ็กซ์ เนี่ยเป็น master แล้ว แค่ลงด่านแค่สองรอบเท่านั้น อ่า ก็หลักๆของ เอส ดี ก็จะมีเท่านี้เนาะ ของ อ่า อันนี้เลือกเลือก เอส ดี ที่จะใช้ อ่า แล้วก็มีหลายตัวอยู่ แล้วก็โมดูลเห็นแล้ว อันนี้ปรับสี ทำสี เอส ดี โอเค แล้วก็อีกอันนึงที่ จะแนะนำเนาะ เวลาเราทำหุ่นเนี่ย อ่า ประกอบ เราประกอบหุ่นมาหลายๆตัวเนี่ย เอ้ย เราประกอบหุ่นมาเนี่ย แล้วเราคิดว่าเซตเนี่ยพอใจละ เราอยากจะเก็บไว้แล้วเราจะไปทำหุ่นตัวอื่นต่อเนี่ย อ่ะ อย่างตัวเนี้ยของผมเนี่ย มันก็ อันนี้ผมเพิ่งทำเสร็จ อ่ะ กด save เนี่ย มันก็จะมีหุ่นเก่าๆที่ผม save ไว้ อ่า เนี่ย อย่างเงี้ย โอเค อันนี้ผมทำสีเล่นใหม่ แล้วก็ผม save ดู เนี่ยเรา save ปุ๊บ มันก็จะเป็นหุ่นที่เรา save ไว้เมื่อกี้ ทีนี้เวลาเราจะใช้เราก็กดสี่เหลี่ยม เลือกขึ้นมาหุ่นหุ่นที่เราอยากจะใช้นะ อ่ะ สมมติอันนี้ อ่ะ มันก็จะเป็นเซตนี้เลยฮะ แต่ว่ากรณีนี้คือ ชิ้นส่วนเนี่ยต้องอยู่ครบนะฮะ ในคลัง ถ้าอยู่ไม่ครบเนี่ยมันจะขึ้นแดงๆแบบนี้ อ่ะ อย่างตัวดาบคู่เนี่ยผมเผลอผมเผลอเหมิดทิ้งไป ก็เลยมันก็เลยขึ้นแดง แต่ว่าสามารถโหลดมาได้ แต่ว่าช่องใส่ดาบเนี่ยจะไม่มี จะไม่มีดาบของเรา อ่ะ โหลด เดี๋ยวนะ อ่า แล้วก็ โหลดช้าจัง อีกอันนึง คือโหมด อ่า photograph โหมด photograph เนี่ยคือจะถ่ายรูปเรา ก็ไม่เชิงว่าเป็นไฟล์รูปภาพนะฮะ เดี๋ยวนะ เอาหลังลงหน่อย เลือก background ได้ ปรับท่าหุ่นได้ แล้วก็เดี๋ยวนะ อันนี้แล้วกัน แล้วก็ กด O อันนี้คือจะเป็นการอัพหุ่นของเราขึ้นไปใน Bounty Mode ฮะ ซึ่งสามารถหาหาได้ในตัว Bounty ฮะ คนอื่นจะหาตัวเราได้ฮะ ถามว่ามีประโยชน์ไหม มีประโยชน์ในการตอนเราหาชิ้นส่วนเนี่ยบางชิ้น ซึ่งเราได้มาแค่ชิ้นเดียวหรือ สองเอ่อมีแค่ชิ้นเดียวเงี้ย เราบังเอิญได้มาแต่เราอยากได้อีกหลายๆชิ้นในการจะเอามาเมิดรวมฮะ อ่าเนี่ยเราก็อัพหุ่นเราขึ้นไปแบบเมื่อกี้ แล้วก็กลับไปที่ Hangar แล้วก็เข้า Bounty Mode ฮะ Arena Counter โอเค เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึง Hunting อ่า Bounty Hunter เข้าไป อาจจะน่ารำคาญหน่อยเพราะว่าเวลาเข้า Bounty Mode เนี่ยมันจะโหลดนานหน่อย แต่ช่วงช่วงถ้าถ้าเราหุ่นเราพอจะสู้ Bounty ได้แล้วเนี่ย สามารถสามารถมาฟาร์มเงินได้ ฟาร์มชิ้นส่วนได้ระดับหนึ่งเลยครับ ยังไม่ขึ้น รอก่อนอ่าเนี่ย อันนี้จะเป็นหุ่นของคนอื่น ที่เขาอัพขึ้นผ่าน Bounty ฮะ เวลาเราไปสู้เนี่ย ชิ้นส่วนก็จะ drop ตามที่ที่เขาเซตมาครับ แต่หุ่นแต่หุ่นเนี่ย อาจจะเห็นตัวเดียวกันแต่ระดับความสามารถมันจะไม่เท่ากันนะฮะ ยิ่งยิ่งค่า Bounty ต่ำที่สุดก็จะก็จะห่วย แต่ที่ยิ่งยิ่งค่า Bounty สูงก็จะเก่ง แล้วก็ ถ้าเราฆ่าได้แล้วก็ได้เงินระดับหนึ่งเหมือนกัน อันนี้ผมอัพขึ้นไปแล้วอันเนี้ย ขึ้นมาละ ตัวผมเอง สมมุติว่าเราจะสู้กับตัวเนี้ย เราอยากได้ชิ้นส่วน อ่ะ อย่าง จี เอ็น Source to Buster Rifle Mode เนี่ย ไอชิ้นเนี้ยมันจะเป็นชิ้นที่ อัพ อ่ะมันอัพเกรดจากชิ้นอื่นไม่ได้ แล้วหาซื้อจาก เอ็น พี ซี ไม่ได้ ก็ต้อง ก็ต้องมาหามาหา drop อย่างเงี้ย หา drop ในด่านมาแล้วมาทำใน Bounty ก็ได้ครับ แล้วก็สุ่มหาไปเรื่อย จนกว่าจะเจอตัวเราอีกชุดหนึ่ง เนี่ย เจอละ ตัวที่สอง หาอีก อ่ะข้างล่างเมื่อกี้ไม่ทัน เกือบเลยไปละ อ่าเนี่ย ตัวที่สาม มันก็จะสุ่มสล็อตไปเรื่อยๆอ่ะเนี่ยครับ ตัวที่สี่ เราก็จะสู้กับหุ่นของเราที่เราอัพขึ้นไปไว้ทั้งหมดสี่ตัว เอากดสี่เหลี่ยมนะฮะ โอเค ทีนี้ เราก็เข้าไปห้องบอล อ่า ในเข้าในโหมด bounty เลย ซึ่งความเก่งของหุ่นมันก็ มันก็ มันก็ไม่ได้อิงจากหุ่นเราว่าอัพ อัพความสามารถมาขนาดไหนฮะ คนเล่นเองต้องเก่งกว่าพวก เอ ไอ อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าหุ่นไม่พร้อมคุณเจอ สี่หนึ่ง อย่างนี้มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
見えた。パーツが。
โหดเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
攻撃。まだまだ。パーツどこ。なぜ攻撃。まだ終わってない。
แต่ยิ่งหุ่นคุณเก่งก็ยิ่งยิ่งสู้ยากอะ
まずいわ。甘いわ。
ในกรณีที่คุณอัพแบบนี้นะ อัพหุ่นที่คุณใช้เลยนะ
まだ終わってない。
แต่ถ้าจะเอาแบบให้ง่ายกว่านี้ก็คือ เซตหุ่นให้กระจอกที่สุด มีแค่ถ้า อี เอ็กซ์ ไม่ต้องใส่ ใส่แค่แบบชิ้นส่วนที่เราไม่ต้องการจะหาก็พอครับ
まだまだ。
ไอ้สี่ตัวนี้คือมันจัดเต็มจากตัวผมไง มันก็เลย
力の差が。
เนี่ย โหดหน่อย ค่า อี เอ็กซ์ รัวๆ
力の差が。
โอเค บวกกันแล้ว
攻撃。私が負けた。こんなことってなかなかやるわね。こ、こんなことって。私が負けた。
โอเค เรียบร้อย ชิ้นส่วนที่เราอัพขึ้นไปเนี่ย เราก็จะได้มา คือมันจะไม่ drop อย่างอื่นเลย นอกจากว่าชิ้นส่วนที่เราเซตมาฮะ อย่างอันเนี้ย ผมใช้ จี เอ Lance ก็ได้ จี เอ Lance มาอันหนึ่ง สองอัน เก็บอันหนึ่ง เนี่ย จี เอ Sword Buster Rifle Mode ก็ drop มาสี่อัน แล้วแต่ละอันเนี่ยฮะ มันก็จะมี เวลากดปุ่ม อาร์ สองครั้งเนี่ย จะมี skill ที่ต่างกัน อย่าง Irradiation เนี่ย Irradiation มั้ง เออ อันนี้จะเป็นยิงยิง beam ค้างนาน แต่อ่าถ้าอันอื่นเนี่ย อย่างอันนี้จะเป็น charge shot มันจะชาร์จแล้วก็ยิงจะยิงลูกใหญ่หน่อย อาวุธทุกชนิดฮะ มันจะมีมันจะมี skill ไม่เหมือนกัน skill โจมตีเนี่ย อย่างอาวุธระยะประชิดเนี่ย มันจะมีท่าโจมตี หลายๆท่า แม้จะเป็นอาวุธชนิดเดียวกันนะฮะ แต่ท่าโจมตีมันจะไม่เหมือนกัน เนี่ยก็จะ drop แต่ชิ้นเนี่ย ซึ่งมันมันไม่ต้องมีอะไรเลยไง ไม่ต้องไปสน ไม่ต้องไปไม่ต้องมีหาอย่างอื่นเลย แค่เราแบบเอ้ยอยากได้ชิ้นเนี้ย เราก็อัพหุ่นขึ้นไปแล้วหาเลย โอเคเนี่ย เฮลิโบโซนิคพลัสอ๋อไม่ได้ใช้อ่ะ ขายทิ้งไม่หมด โอเคครับ เนี่ย หลังจากแล้วเราจะลงหลายๆรอบก็ได้ มันก็จะได้ เอ่อ ยังไงดี คือถ้าจะลง bounty เนี่ย เราเลือกตัวไว้รอบเดียวฮะ และรอบต่อไปเนี่ย เรากดสี่เหลี่ยมเราก็เล่นต่อได้เลย ซึ่งไม่ต้องทำอะไร ส่วนในโหมดธรรมดาเนี่ย เวลาเราลงหาของหรืออะไรเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวอยาก เราอยากจะให้ เอส ดี เข้าไปใช่ไหมฮะ มันก็มีอยู่แล้ว แต่ในกรณีที่เราเล่นผ่านด่านไปแล้วเนี่ย ด่านนี้ผ่านไปแล้วเนี่ย ไอ้ตัวที่ อ่า แปลนที่เราเซฟไว้เนี่ย มีประโยชน์อย่างหนึ่งคือ เวลา เวลาลงด่านอย่างเงี้ย ด่านที่เราเคยเล่นไปแล้วนะฮะ เนี่ย เราสามารถเลือกตัวได้ อ่า เลือกตัว ตัวของมิสะฮะ สามารถโหลด ให้มิสะใช้หุ่นที่เราทำไว้ได้ มิสะก็จะใช้หุ่นของเราฮะ เดี๋ยวนะ อันนี้ แล้วก็มาดู อันเนี้ย เอส ดี ที่เราเลือกไว้ฮะ แล้วมิสะจะใช้จะใช้หุ่นที่เราทำไว้ฮะ โอเค รวมๆแล้วก็ น่าจะแค่นี้มั้งคลิปนี้เนาะ เดี๋ยว ส่วน ability ที่สำคัญสำคัญนี่เดี๋ยวผมจะผมจะไป list รายการมาให้อีกทีนึง แต่ที่สำคัญเลยเนี่ย Avoid Instant Death ฮะจำเป็นมากต้องมีทุกตัว ซึ่งผมใส่ไว้ที่โล่ แต่ว่าชิ้นอื่นก็มีนะ ถ้าจะไม่ผิดมันจะมี backpack ขา แล้วก็ตัวมั้ง อืม ไอ้ Avoid Instant Death เนี่ยจะทำให้เราไม่ตายในในการโจมตีครั้งเดียวฮะ การโจมตีที่จะทำให้เราตายเนี่ย มันก็มันก็จะทำให้เราเลือดเหลือหนึ่ง แต่ถ้าตอนเราเลือดเหลือหนึ่งแล้วโดนอัดก็ตายนะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมีฮะ จะทำให้เราแบบรอดตายได้หวุดหวิดหลาย ๆ ครั้ง แม้จะอัพอัพ stat เต็มทุกอย่าง อัพของเต็มแล้วก็ยังศัตรูไม่ใช่กระจอกครับบางด่าน เอาเราเกือบตายได้เหมือนกัน โอเค อ่า แล้วก็ อ่ะ นี่พูดถึง อี เอ็กซ์ หน่อยก็ได้ พวก อ่าท่าไม้ตาย อี เอ็กซ์ เนี่ยฮะ จะมีอยู่ประมาณสามประเภท ถึงสี่ประเภท อ่า หลักๆเลยก็จะมีท่าไม้ตายประจำอาวุธ ซึ่งการจะได้ท่าพวกนี้เราก็ใส่อาวุธชนิดนั้นลงเล่นสักหนึ่งด่านก่อน จะได้ท่าแรกมา แล้วก็ใส่ท่าแรกแล้วก็ลงเล่นอีก อ่า สองสามด่าน ก็จะได้ท่าที่สอง พอได้สองท่ามาแล้วเนี่ย เอาสองท่านี้ไปใช้จนเป็น master ก็จะได้ท่าที่ ท่าที่สามกับท่าที่สี่ อย่างอันเนี้ย Lightning Thrust เนี่ย อ่า Sonic Thrust มันจะเป็นขั้นแรกของ Lightning Thrust ซึ่งคุณต้องเล่น Sonic Thrust ให้เต็มก่อน ถึงจะได้ Lightning Thrust ฮะ Gear Spike ก็เหมือนกัน แล้วก็อีกชุดหนึ่งคือ อ่า ไอ้ Repair เนี่ย เป็น skill buff มันจะมีมาให้อยู่แล้ว พวกนี้ก็ เราผสมของบางที เอ้ย เราใส่ของหรือ drop ของมาบางทีมันก็จะได้พวกนี้มา อันนี้มันจะเป็นชิ้นส่วนที่มันไม่จำกัด ไม่จำกัดว่าเราจะต้องใส่ชิ้นชิ้นส่วนอะไรหรือเปล่า แล้วก็อีกอันหนึ่งนี่ อันนี้เป็นท่าไม้ตายจาก เอส ดี ฮะ ยิ่งเราพา เอส ดี ลงด่านบ่อยมากเท่าไหร่ พอ อี เอ็กซ์ พี เต็มปุ๊บ เราก็จะได้ท่าไม้ตายของ เอส ดี มาใช้ เยอะอยู่นะ หลายท่าอยู่ ท่าดีๆก็มี อันนี้ อันนี้คือท่าประจำอาวุธที่เป็น ผมฝึกจนเป็น master หมดแล้วฮะ ซึ่งการจะเก็บถ้วย อี เอ็กซ์ เนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องฝึกให้เป็น master หมดก็ได้ แค่ปลดล็อกท่าที่สองมาครบสี่ท่าของอาวุธแต่ละชนิดก็ใช้ได้แล้วฮะ แล้วก็อันนี้ถ้าพวกนี้มันจะมันจะประจำชิ้นส่วนแต่ผมอัพจนมันมันมันสุดไปแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่จำกัดชิ้นส่วนละ ส่วนท่าสีม่วงเนี่ยคือคือ fix ชิ้นส่วนฮะ การจะได้ท่าไม้ตายพวกนี้มาคือคุณจะต้อง drop ชิ้นส่วนชิ้นนั้นๆมา หรือผสมได้มา แล้วไป ซื้อของในใน shop หรืออะไรอีกรอบหนึ่งมันถึงจะเด้งฮะถ้าผสมมานะ สมมติคุณผสมขึ้นมาเนี่ยคุณจะยังไม่ได้ท่า อี เอ็กซ์ ทันทีคุณจะต้องไปซื้อของหรือลงด่านหนึ่งรอบถึงจะได้ท่า อี เอ็กซ์ มาฮะ อ่าก็มีของ Build Burning ขา อ่าแขนกับขา อันนี้ body ฮะ body ของ Master Gundam กับ Burning Gundam แขน Shining Gundam Nobel เยอะอะฮะประมาณสามสิบกว่าสามสิบกว่าท่า อาจจะไล่นี่ผมว่าไปหาไฟล์ไฟล์กลุ่มดูน่าจะดีกว่า โอเค มันจะมีอันนี้ Burst System Burst System ก็เหมือนกันฮะมันจะมันจะจำกัดชิ้นอยู่ หลายๆท่านะ มี Burst ครบก็คือจะได้ถ้วยอีกถ้วยนึงมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ โอเคเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวอันนี้อีกอันนึง เนี่ยฮะ อันนี้ Buster Rifle Mode นะ Buster Rifle ของ Wing Gundam นะฮะ พูดถึงพูดถึงของที่มากับแพทใหม่เนี่ย มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือคิ้วคิ้วธาตุเนี่ย เนี่ย อันเดิมเลยฮะอันเดิมเลยของอาวุธชิ้นนี้มันจะเป็นธาตุน้ำแข็งนะฮะ เห็นนี่กระพริบหมื่นสามและธาตุน้ำแข็งหมื่นสามนะฮะหมื่นสามสองร้อยหกสิบเจ็ด แต่เราไม่เราไม่อยากได้ธาตุน้ำแข็งเนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็นธาตุอื่น ธาตุพิษได้มาเยอะเลยไม่ได้ขายโอเค เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นธาตุพิษ คิ้วพวกนี้ถ้าเราไปเล่นด่าน ดี แอล ซี เนี่ย บางด่านจะมี drop นะฮะ กดปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเป็นค่านี้เลยแล้วถ้าเป็นธาตุเดียวกัน เปิดอีกรอบนึง ธาตุเดียวกันเนี่ยมันจะมันจะบวกขึ้นไปเหมือนเราเอาชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งมาบวกเลยแต่อันเนี้ยมันมันจะบวกแต่ธาตุ อ่าโบนัส damage หรืออื่นๆเนี่ย มันจะบวกขึ้นไปเรื่อยๆ ใช้ไว้เปลี่ยนธาตุจะอ่าอย่างเดียวดีกว่าฮะ ถ้าคุณจะเก็บพวกนี้มาอัพนะ ช้า อัพขึ้นช้ามาก แต่ว่าข้อดีคือมันเปลี่ยนธาตุอาวุธได้ แต่ถ้าจะเอาให้สุด ผมว่าไปฟาร์มชิ้นส่วนมาอัพ ทีเดียวเลยจะดีกว่า เพราะว่ามันใช้แพ็กเกจ merge ได้ เนี่ยฮะ เนี่ยมันเลือกได้ไง เลือกได้หลายๆชิ้น ขึ้นมาทีละหน่อย อันนี้ผมเอาอัพให้ดูแค่นี้ก่อน เนี่ย แล้วก็เมิดรวม ค่าก็ขึ้น โอเค แล้วก็อะไรอีก มีอะไรอีกไหม ก็หลักๆก็จะมีแค่นี้ฮะ นอกนั้นก็ เป็นหุ่น ทำหุ่นเนาะ เวลาทำหุ่นแต่ละอันเนี้ยอาจจะอาจจะเป็นคลิปหน้าหรือคลิปอื่นๆ ค่อยว่ากันไปครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ